วันนี้ลงสวนตัดน้อยหน่ากันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัดก่อนที่ฝนจะมาแล้วก็น้อยหน่าก็แก่จัดแล้วค่ะ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะมีกระรอกมาแทะหมดอีกนะคะ แล้วก็พอฝนตกน้ำเยอะ น้อยหน่าก็จะไม่อร่อยละค่ะ ก็จะจืดนะคะ ต้องเก็บซะก่อนนะคะ ก่อนที่น้ำจะท่วม และน้อยหน่าพวกนี้นะคะ พี่จอยก็ปลูกอยู่แซมๆระหว่างต้นส้มโอ แล้วก็ต้นมะม่วงค่ะ ตรงไหนที่มีช่องว่างพี่จอยก็ปลูกลงไปได้หมดเลยนะคะ ทุกคน พามาดูกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาตัดกันนะคะ น้อยหน่าทุกลูกที่นี่นะคะ จะผ่านการห่อนะคะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือพ่นยาอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปตัดกันเลยนะคะ นี่เลย ทุกคนเห็นไหมคะว่านี่คือน้อยหน่าเขาแก่จัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ สีนวลแล้วก็ร่องเขาก็จะตื้นแล้วก็มีความตาห่างแล้วนะคะ คือแก่มากๆ ไม่กี่วันวันสองวันเราไปบ่มก็สุกแล้วนะ ตัดกันเลยค่ะ นี่คือตะกร้า เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตัดเอาขั้วออกเลย ดูผิว ผิวนวลมากเลย แต่ก็ตัดไม่ได้หมดทุกลูกนะคะ ถุงเราก็เก็บไว้ห่อได้อีกค่ะ ไปเก็บแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ลูกนี้ โอเค พี่จอยก็จะตัดน้อยหน่าไปด้วยแล้วก็ตัดกิ่งไปบ้างนะคะ หลังจากเก็บหมดแล้วพี่จอยถึงจะตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็หมดหน้าฝนช่วงฝนตกแล้วถึงจะใส่ปุ๋ยเขานะคะ เพราะไม่งั้นตอนนี้เราจะหลังตัดแต่งให้ต้องให้หมดก่อนไม่งั้นถ้าเราตัดแต่งกิ่งก่อนที่ลูกเขาจะหมด การเจริญเติบโตของลูกก็จะหยุดชะงักนะคะ ต้นนี้ยังเหลืออีกหลายเยอะหลายลูกเลยนะคะ เก็บได้ไม่หมด แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต้องเก็บได้รุ่นนี้ก็จะเป็นหลังจากฝนตกนะคะ หลังฤดูฝนนี้แล้ว อีกสัก ประมาณสิบห้าวันถึงจะเก็บได้ เหลือเยอะเลยค่ะต้นนี้ น้อยหน่าแต่ละต้นก็ออกมาไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเราก็เก็บไม่พร้อมกันนะคะ ลูกนี้เก็บได้ค่ะ ผิวนวล ผิวนวลอย่างนี้คือว่า แก่จัดแล้วค่ะทุกคน เก็บได้ลูกเดียว ลูกเล็กลูกโตก็ผสมกันไปปนเปกันไปนะคะ ไม่ได้ว่าจะโตเท่ากันหมดทุกต้นนะคะ นี่เลย จริงๆแล้วนะคะ ต้นน้อยหน่าเขาก็สามารถที่จะโตได้เยอะมากกว่านี้นะคะ แล้วก็พุ่มก็กว้างแล้วก็สูงกว่านี้ ขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็การดูแลตัดแต่งนะคะ เพราะฉะนั้นที่สวนพี่จอยเนื้อที่จำกัด แล้วก็มีต้นไม้อื่นข้างๆเยอะ พี่จอยก็จะตัดแต่งไม่ให้เขาโตเกินไป แต่ว่าเราให้เก็บเขาต้นลำต้นเขาไว้เพียงพอสำหรับการที่จะติดลูก สักส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะได้มีไว้กินได้ มีไว้เอ่อเหลือกินเหลือขายได้ได้ขายได้นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องให้เขาแผ่กิ่งก้านใหญ่โตเขาก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ตัดแต่งทุกครั้งเราก็บำรุงทุกครั้งนะคะ คือที่สวนถ้าสมมติว่าพี่จอยปล่อยให้น้อยหน่าเขา โตเกินเลือกครึ้มเกินลูกเขาก็จะไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าจะมีกระรอกมาแอบแทะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เขาโปร่งๆบ้าง พอดีเหมาะกับสถานที่ที่เรามีจำกัดด้วยนะคะทุกคน อย่างต้นนี้นะคะ อยู่ใต้ต้นน้อยหน่า เอ้ย ต้นส้มโอเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่ปล่อยให้เขาสูงแล้วก็โตกว่านี้เยอะ
อืม
เพียงแต่ว่ายังคงเขาไว้ให้เขาอยู่ถึงจะไม่โตมากตัดแต่ง แต่ก็ยังได้ให้เขาติดลูกติดได้ผลผลิตอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะ จะโตมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะจะต้อง อ่า ได้ร่มเงา ร่มเงาส้มโอจะบังเขาเยอะเกิน แล้วเขา เขาก็จะไปโดนส้มโอเยอะเกินค่ะ คือจริงๆแล้วพี่จอยจะมีความสุขมากค่ะ กับการได้ดูแลต้นไม้ หรืออย่างเช่นการตัดน้อยหน่าอย่างนี้นะคะ จะมีความสุขที่สุดเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะพี่จอยอยากจะให้มีเยอะ ก็อยากจะตัดเรื่อยๆเลยค่ะ มันมีความสุขจริงๆนะคะทุกคน คือของอย่างนี้ก็จะรู้ได้เฉพาะคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบและมีใจรักนะคะ ว่าจะมีความสุขขนาดไหนเวลาเราได้ตัดแต่งผลผลิตได้เก็บของที่เราปลูกไว้นะคะ ความชื่นใจมันมีเยอะมากค่ะ ช่วงนี้ที่สวนจะมียุงเยอะ เพราะฉะนั้นจะต้องก่อนที่จะลงมาตัดหรือว่ามาแต่งต้นไม้ทุกครั้งที่จะต้องใส่รองเท้าบูทแล้วก็ ใส่ปลอกแขนแล้วก็ใส่ เอ่อ หมวกคลุมนะคะ ให้เหลือเฉพาะช่วงหน้านิดหน่อยไม่งั้นยุงค่ะ นี่ขนาดว่าที่สวนไม่ได้รกมากตัดแต่งหญ้าตลอดนะคะ แต่ยุงเยอะค่ะ น้อยหน่าก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีความต้องการของตลาดหรือว่า เอ่อ ผู้คนมากนะคะ แถวบ้านมีคนชอบเยอะมากค่ะ พี่จอยจริงๆแล้วก็ปลูกแค่ผสมผสานนิดๆหน่อยๆ แต่เวลาสุกมาแล้วก็โพสต์ลงขายนะคะ มีคนจองเยอะไม่พอด้วยซ้ำ พี่จอยคิดว่ารอบหน้านะคะ ที่ที่พี่จอยจะไปขยายทำสวนอีกที่นึงนะคะ พี่จอยจะลงน้อยหน่าด้วยค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านขายดี ตรงตลาดนัดก็ขายดีค่ะ มีคนชอบเยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย แล้วก็โตเร็วเก็บผลผลิตได้เร็วค่ะ ประมาณหนึ่งปีก็ติดลูกให้เราได้เก็บกันแล้วนะคะทุกคน ใครที่มีที่ว่างๆบริเวณบ้านปลูกแซมๆไว้ได้นะคะ เพราะว่าใช้เนื้อที่ไม่เยอะค่ะแต่ละต้น ต้นนี้ก็ปลูกระหว่างกอกล้วยสองกอนะคะ ก็ปลูกน้อยหน่าได้สองต้น คือเนื้อที่เราไม่จำเป็นจะต้องให้เข้าห่างหรือว่าโปร่งแสงมากนักก็ได้นะคะ ให้เพียงแต่ว่าให้มีแสงแดดส่องถึงบ้าง ไม่ต้องตามทฤษฎีตายตัวนะคะ เพราะว่าเวลาการปฏิบัติแล้วอาจจะอาจจะไม่ต้องเหมือนก็ได้
น้อยหน่าต้นข้างหน้านี้เป็นต้น น้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ใช้ระยะเวลาในการที่ลูกเขาจะโตแล้วก็สุกใช้เวลานานมากเลยค่ะ นานกว่าน้อยหน่าหนังหรือว่าน้อยหน่าพื้นบ้านค่ะ แต่ว่าลูกดกนะคะ แล้วลูกนึงนะคะก็ประมาณสามขีดสี่ขีด แต่เนื้อก็อร่อยสู้น้อยหน่าบ้านๆน้อยหน่าหนังไม่ได้ค่ะ เนื้ออร่อยกว่า แต่ก็อย่างว่าค่ะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วย บางคนเขาชอบเพราะว่ามีลูกค้าเขาบอกว่าเขาก็ชอบน้อยหน่าเพชรปากช่อง ไว้สุกก่อนแล้วก็จะพามาตัดนะคะ
เห็นไหมคะว่าเราปลูกนิดหน่อยแค่นี้
เดินเดิน
แต่ว่าเราก็กินไม่หมดนะคะทุกคน นี่พี่จอยก็แบ่งขายด้วยนะคะ มีก็สั่งไว้แล้ว ก็จริงๆแล้วก็สั่งเยอะแต่พี่จอยแบ่งขายแค่ประมาณห้าโลนะคะ ที่เหลือก็ไว้กินไว้รอบหน้าอีกนะคะ รอบหน้าก็มีคนที่ก็สั่งไปเขาก็สั่งต่อนะคะ เขาบอกว่าเขากินแล้วมันอร่อยนะคะ รสชาติหวาน เขาชอบมากเลยค่ะ วันนี้ก็เก็บได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเก็บได้หลายรอบค่ะน้อยหน่าแต่ละต้น แล้วหลังจากเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปทำความสะอาดโดยการไปล้างน้ำแล้วก็เอาแปรงนะคะ แปรงเบาๆขนอ่อนๆนะคะ ถูเพื่อเอาตัวเพลี้ยออก แล้วก็เอาสีดำๆออก หลังจากนั้นก็ตั้งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เช็ดให้แห้ง
ทุกคนดูน้อยหน่าลูกนี้นะคะ สวยแล้วก็โตมากเลยค่ะ กะว่ายังไม่เก็บจะไว้ที่ต้น เพราะว่าเออจะให้สุกคาต้นเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคนชอบแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเขาแก่จัดแล้วนะคะ แต่ไม่ทันค่ะ นี่เลยเจ้ากระรอก แทะไปเมื่อคืน สังเกตได้นะคะว่าเขาแก่จัดแล้วก็คือ เมล็ดข้างในของเขาดำแล้วค่ะ แต่ถ้าเมล็ดข้างในเป็นสีน้ำตาลนี่แสดงว่าน้อยหน่าไม่ได้แก่จัดนะคะ นี่เลยเช้านี้พี่จอยก็เลยจัดการเลือกตัดน้อยหน่าลูกที่แก่จัดแล้วนะคะ ถ้าไว้นี่เรียบร้อยเสร็จกระรอกแน่ แล้วก็ฝนก็มาแล้วด้วย เดี๋ยวก็จะชื้นเยอะแล้วก็จะเป็นเชื้อราได้นะคะ ที่ลูกผิวจะไม่สวย
ถ้าหากเรานำน้อยหน่าที่ว่าไม่แก่จัดมาบ่มนะคะ น้อยหน่าจะสุกก็จริงแต่ว่ารสชาติจะไม่อร่อยค่ะ จะไม่หวาน แล้วก็เนื้อก็จะไม่ ไม่ไม่จุยซี่นะคะ ไม่ไม่ไม่เนื้อก็จะแบบ แห้งๆค่ะ แต่ถ้าเราแก่จัดแล้วเนื้อก็จะ สวยแล้วก็รสชาติก็จะหวานค่ะ และนี่ก็คือน้อยหน่าที่พี่จอยเพาะเมล็ดไว้เพื่อจะชำลงถุงนะคะ เพราะมีคนสั่งต้นด้วยค่ะ แล้วก็พี่จอยจะขยายเพิ่มนะคะ แล้วของพี่จอยชำก็ไม่ยากเลย